มาทำอะไรแถวนี้ล่ะบอกให้อยู่บ้านดูแลลูกอ่ะ
ก็ฉันมาทำธุระอ่ะ
โอ้ธุระอะไรกันนักกันหนาขึ้นรถ
จ้ะ
แค่ให้อยู่บ้านดูแลแกะเงินแค่นี้มาเดินเพ่นพ่านอยู่นั่นน่ะ
เขาก็เป็นอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยยังไง แกรู้ไหมจะต้องซื้อสวนผักน้าเปลวเขาแล้วให้น้าเปลวเข้ามาอยู่บ้านเราดูแลลูกเราเพราะอะไรเพราะแกมันไม่มีกระใจ
ซื้อสวนผักเหรอ เขาก็เป็นอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยยังไง แกรู้ไหมจะต้องซื้อสวนผักน้าเปลวเขาแล้วให้น้าเปลวเข้ามาอยู่บ้านเราดูแลลูกเราเพราะอะไรเพราะแกมันไม่มีกระใจ
ซื้อสวนผักเหรอ
ซื้อแล้วจะทำไมมีอะไรมะ ที่ดินเนี่ยซื้อเก็บเอาไว้มันเน่ามะ
จ้ะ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 ไม่เน่าจ้ะไม่เน่าจ้ะ
เข้มทำไมแม่นอย่างนี้ล่ะลูกเอาใหม่ไหมร่อนใหม่ไหมแม่นจริง
ไอ้คิม นี่กินจานแล้วร่อนอย่างนั้นทำถูกที่ไหนฮะเรามันโตแล้วไม่ได้เด็กๆอย่างที่แม่เขาคิดนะเว้ย
เอ้ยโตเตอที่ไหนกันเด็กมันก็ต้องเล่นตามภาษาเด็กสินะเปลวเดี๋ยวช่วยเก็บกวาดให้หน่อยก็แล้วกัน จ้ะจ้ะ ลูกคิมนี่เดี๋ยวเข้าไปตลาดกับแม่ไหมลูกแม่จะไปซื้อของขวัญของเล่นชิ้นใหม่ให้ลูกชิ้นหนึ่งปลอบขวัญที่หนูถูกครูใช้ให้เก็บขยะไงล่ะดีไหมลูกไปไหมไปแล้วไปแล้ว ลูกแม่เก่งแม่นจังเลยนะลูกนะอ๋อนี่ ตาทองคำ ห้ามคบครูกลอยแล้วก็ครูชะอ้อนไม่ได้นะเพราะว่าเขาใจดำกับลูกเราเราต้องต่อต้านมันเข้าใจไหม
ทำไมต้องงั้นด้วย
อ่ะ ก็เข้ามาว่าลูกของเราน่ะ
ก็เขาไม่ได้ว่าอะไรฉันนี่
เอ๊ะแล้วแกจะรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนแทนลูกแทนเมียมั่งไม่ได้หรือยังไงฮะ
อืมได้
ไปลูกไป อ้าวลงมาเร็วลูกคิมอึ๊บอ่ะ นี่ลูกเยอะแยะเลยอยากได้ไหนชี้เอาเลยบอกแม่เลยลูกเอาไหน
เบื่อแล้วฮะมีหมดแล้วอ่ะ
ถ้างั้นไปดูทางนู้นลูกไปซื้อใหม่ได้นะลูกนะมีนะเยอะๆลูกทำหักก็ซื้อใหม่ได้นะจ๊ะเอาไหน
งั้นเอาอันนี้ก็แล้วกัน
เอาเลยเอาเลยเท่าไหร่คะ
30 บาทครับ
เข้ม ลิน นี่
ของลูกดีกว่าตั้งเยอะสวยกว่าตั้งเยอะนี่เห็นไหมซื้อมาหักเล่นซะเฉยๆก็ได้นะลูก
นี่อย่างนี้ให้มา
หักอย่างนี้ลูกหักอย่างนี้แหละหักอีกหักอีกหักมันแข็งไปเลยไปกลับไปหักต่อที่บ้านยังได้เลย
โอ้ย พ่อผมแค่กระปุกซื้อมาเองฮะ
โอ้เก่งเก่งเก่งเก็บเงินเสี่ยงจนได้นะลูกพ่อ <laughs> เก่งมากอ่ะเอาไปเก็บซะก่อนนะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่าซะไป <laughs> อ้าว เป็นอะไรไปละอ้อนซึมเชียว
ฉันรักคิมหัน เด็กคนนั้นน่าสงสาร
<laughs> ก็ใช่ใครๆเขาก็รู้ทั้งโรงเรียนเลยนะ อ้าวหรือว่าคิมหันไม่สบายเลย
เปล่า แต่แกกำลังจะตาย ตายทั้งเป็น
ตายยังไง เกิดอะไรขึ้นอ้อน อ้าวไม่เปลว มาอยู่ที่นี่เหรอ
ครู
อ๋อ
ฉันซื้อสวนผักเขาไว้เนี่ยแล้วก็แผงขายผักฉันก็ให้เขาคืนเจ้าของเขาไปอยู่ที่นี่ดีกว่าเยอะ นี่คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าเนี่ยเชิญนั่งก่อน
คืออย่างนี้นะแม่เครือ ได้ข่าวว่าแม่เครือเนี่ยใจลูกออกจากโรงเรียนเหรอ ถ้าให้คิมหันออกจากโรงเรียนโดยที่ยังเรียนไม่จบเนี่ยไปเรียนที่ไหนต้องเรียนซ้ำชั้นใหม่นะ
ไม่ต้องซ้ำอ่ะฉันให้มันเข้าเรียนชั้นต่อไปได้เลยใช้เงินยัดไงเชิญ
ถึงจะยัดสักเท่าไหร่เนี่ยก็คงจะไม่มีใครเขาทำให้ได้หรอกไม่เครือ
ต้องได้ที่ครูไม่เห็นเหรอไอ้หวัดลูกเท่าแก่ม้วนเนี่ยมันฆ่าคนตายมันยังไม่ต้องติดคุกเลยเพราะอะไรเพราะเงินมันเยอะไงและนี่ก็อีกแค่เข้าโรงเรียน
ไม่เครือนี่ถ้าจะเสียสติซะละมั้ง
นี่ครูใหญ่ที่นี่มันบ้านของฉันนะ บังอาจเข้ามาด่าฉันถึงในบ้านใช่เหรอ
เครือ
อ้าวพี่ลิ นี่มาจากกรุงเทพตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็เพิ่งถึงเดี๋ยวนี้ ครูใหญ่ขอโทษนะพอดีฉันมีธุระจะคุยกับเครือเขาหน่อยอ่ะ มีธุระจะคุยด้วย
นี่แต่ทองคำนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ห้ามคบเด็ดขาด
ฉันกลับก่อนแล้วทองคำ
ผมเป็นคนโทรศัพท์เรียกพี่สาวเขามาพูดเองแหละครับครูใหญ่ฮะโอ้ยกลุ้มจริงๆแล้วครับก็เพราะเหตุว่าเขาไม่เคยเสียมารยาทอย่างนี้มาก่อนเลยมันเพราะเหตุไอ้ลูกชายเขาเนี่ยเป็นเพราะเขารักมากเกินไปก็เลยใครแตะต้องไม่ได้จริงๆ
น่าสงสาร มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แม่เครือนี่เขารักลูกมากจนเกินเหตุไปจริงๆ
แล้วพี่กาดเขาไม่ได้มาด้วยเหรอพี่เละ
นี่ตอนนี้เขาได้เป็นหัวหน้าฝ่ายขายแล้วนะ ตอนนี้งานยุ่งจะตายไปไม่งั้นมาด้วยละ เครือ เรื่องคิมว่าไงอ่ะ
ตาทองคำโทรไปบอกพี่สิท่า
แล้วเราก็ไม่ต้องไปลงเล้งเขาอีกอ่ะ เขาน่ะหวังดีกับเรานะกลัวใครๆจะเกลียดขี้หน้าเอา
โธ่ก็พี่จะไม่ให้ฉันโมโหได้ยังไงกันนะไอ้คิมอะตัวเล็กกระจิตเดียวอะแต่นางครูดันใช้ให้ไปเก็บขยะที่สนามหญ้าอยู่บ้านน่ะมันเคยทำอะไรมั่งพี่รู้ไหมมันจะเอาอะไรเหรอแค่กระดิกนิ้วก็เท่านั้นแหละ
ไอ้เราก็นึกว่าเรื่องราวอะไรใหญ่โต แล้วทำไมไม่ให้ลูกไปโรงเรียน อึดอัดใจหรือมันมีอะไรเนี่ยทนได้ก็ทนไปสักพักหนึ่งก่อนสิ อีก2 เดือนไม่ใช่เหรอเจ้าคิมจะย้ายโรงเรียนอ่ะ แล้วตัวเองทำไมไม่คิดฮะ ว่าย้ายตอนนี้ใครเขาจะรับ เข้าไปเด็กก็ต้องไปมีปัญหาเข้าไปทีหลังเขาทำก็ไม่ทันเรียนก็ไม่ทันทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักอย่างหนึ่งอ่ะ
แต่ว่าไอ้คิมเนี่ยจะต้องไม่เหมือนคนอื่นคิมมันจะต้องเหนือกว่าคนอื่นเด่นกว่าคนอื่นอ่ะ
ไอ้จะเหนือจะเด่นอะไรเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งตัวเองจะหุนหันพลันแล่นอย่างนี้มันไม่ได้ อย่างน้อยๆนะก็ต้องให้ใจเย็นกว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง
ฉันนี่เป็นคนใจร้อนเหรอพ่อ
อุ้ย เฮ้ยใครพ่อ
ก็แกนั่นแหละแต่ทองคำแกเป็นพ่อไอ้คิมหรือเปล่าเล่า
จริงสินะ ก็ไม่ใจร้อนเท่าไหร่ละเครือเพียงแต่ว่าเป็นคนโผงผางแล้วก็เป็นคนใจถึงไปหน่อยเท่านั้นเองแหละ
ที่ฉันให้คิมมันเรียนจนจบชั้นที่นั่นนะไม่ใช่เพราะว่าฉันกลัวชาวบ้านเขาจะเกลียดขี้หน้าฉันหรอก เพราะว่าคนพวกนั้นมันไม่อยู่ในสายตาฉันเลยแต่มันเป็นเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นห่วงว่าอนาคตของเจ้าคิมมันจะไม่ราบรื่น
ก็ดีแล้วล่ะให้มันหัดไว้แต่เด็กก็เครือดีมันจะได้รู้ว่า สิ่งไหนเนี่ยควรจะต้องทำเป็นขั้นตอนบ้าง
แล้วก็ก่อนสอบไล่เนี่ยเขาก็จะต้องมีการสอบชิงทุนใช่ไหมฉันจะให้คิมมันสอบ และถ้าเผื่อว่าสอบได้เนี่ยนะ
เครือจะโป๊ะ
ฉันก็จะโยนทุนพวกนั้นใส่หน้านางครูไปเลย <laughs> ระดับคิมหันมีแม่ชื่อเครือวันมันก็ต้องไปเป็นสองรองใครจริงไหมพ่อ แต่นางครูพวกนั้นนะสิมันชอบฝึกให้ลูกทำโน่นทำนี่เพราะมันหวังจะให้ลูกเลี้ยงมันตอนโตไงล่ะ ฉันละเกลียดจริงๆเชียวไอ้คนพวกนี้ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยลูก ไหนดูซิ จะทำไงลูกโอ้ คิมครับ คิมต้องสอบชิงทุนให้ได้นะลูกนะ รู้ไหมคะ แม่ ลูกต้องสอบให้ได้นะลูกนะแม่จะได้ไม่เสียหน้ารู้ไหมครับ แล้วลูกอยากจะได้อะไรเนี่ยนะแม่จะหามาให้ลูกทุกอย่างเลยแต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งแม่ขออยู่อย่างเดียวเท่านั้นน่ะลูกจะทำให้แม่ผิดหวังแล้วก็เสียหน้าไม่ได้เพราะฉะนั้นลูกจะต้องสอบชิงทุนให้ได้แล้วก็สอบไล่ให้ได้ที่หนึ่งรู้ไหมลูกแม่ เพราะว่าลูกเนี่ยนะเป็นสิ่งภาคภูมิใจในชีวิตแม่อยู่อย่างเดียวเท่านั้นรู้ไหมครับ มันน่ารักจริงๆไหนอ่ะไหนเล่นสิเล่นให้แม่ดูสิ
สายใย
ดูสิเอาให้มันวิ่งไปทางนู้นสิ
แห่งสายสัมพันธ์ ซื่อตรงมัน